อ่าอ่าคุณชาคริตครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอัดคลิปวิดีโออันนี้คุณชาคริตอนุญาตนะ
อ๋อได้เลยครับอนุญาตครับผมครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับคุณชาคริตครับสวัสดีครับอ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมอ่าวันนี้
ครับ ครับสวัสดีครับพี่ครับ
HOMECASH to you อยู่ที่กรมที่ดินอ่า สาขาบางพลีเนาะอ่าวันนี้คุณชาคริตเอาเอาเอาเขามาทำขายฝากกับผมเป็นครั้งแรกเนาะ
ใช่ครับผม
อ่าครับผมผมถามคุณชาคริตนิดนึงคุณชาคริตเจอเจอ HOMECASH to you เนี่ยจากสื่อไหนบ้างอะครับ
จากอาใน Facebook ครับ
ใน Facebook ใช่ไหมอืม
ครับผม แล้วก็ทักไปได้ติดต่อคุยกับพี่พี่คุยง่ายครับ
อ่าฮะ
เออครับผม
แล้วแล้วแล้ว
แล้วก็ให้ข้อมูลชัดเจนครับผมครับผม
โอเคได้ครับผมอย่างอย่างขายฝากเนี่ยมันมีกำหนดหนึ่งปี
ใช่ครับ
อ่าอันนี้มันสามกุมภาปีหกเก้า
ครับ
แล้วแต่สามกุมภาปีเจ็ดศูนย์ถ้าเกิดคุณชาคริตยังไม่พร้อมพร้อมไถ่ถอนเรามาขยายเวลาการที่กรมที่ดินตรงนี้นะ
อ่าครับผม
อ่าแต่ผมผมจะแจ้งคุณชาคริตไปจะมีจดหมายลงทะเบียนไปให้
ครับ
แล้วก็ก่อนใกล้ๆครบสัญญาหนึ่งเดือนเดี๋ยวผมจะโทรนัดวันกันอีกทีหนึ่งนะครับผม
อ่าครับผม
อ่าแล้วก็เกิดคุณชาคริตมีอะไรก็โทรมาตลอดหาผมตลอดได้นะ
อ่าได้ครับได้ครับ
อ่าขอบคุณมากที่ใช้วางใจใช้บริการ
ครับครับ
HOMECASH to you นะครับผมครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบพี่เช่นกันครับผม
ครับผม อ่าถ้าเพื่อนๆหรือท่านผู้ชมต้องการใช้เงินด่วนเงินก้อนภายในหนึ่งวันนะครับทาง HOMECASH to you อนุมัติให้คุณได้นะครับผมถ้าหลักทรัพย์สวยเหมือนบ้านของของคุณชาคริตเนี่ยผมสตาร์ทดอกเบี้ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะอ่าเพราะบ้านของของคุณชาคริตก็แต่งสวยอยู่นะครับผมอ่าถ้ามีหลักทรัพย์ก็ติดต่อเข้ามาเดี๋ยวผมจะทำชื่อเว็บไซต์ข้างล่างไว้ให้นะครับผม
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท homecash to you ดอท คอม นะครับผมอ่ายังไงก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ